ตั้งแต่ข้อ126
126ข้อที่ถูกผ่านนะคะข้อที่ถูกผ่านข้อ126ถูกปะ
ไม่ถูก
ฮะ
ไม่ถูก
ไม่ถูกหนูตอบอะไรตอนแรก
สอง
ตอบ2เหรอ ตอนแรกหนูตอบ2อันนี้ใช่ปะ ข้อใดไม่ใช่วัตถุประสงค์ของการรวมกันเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนโอ้ยเนื้อหาเด็กม.ต้นอุ่นฉันจำได้ฉันเคยสอน ตอนติว ฮะ ไม่ใช่จุดประสงค์ยกเลิกมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีอ่ะน่ะจุดประสงค์เลยลดกำแพงภาษีไง ลดกำแพงภาษีในประเทศของอาเซียนอันเนี้ยจุดประสงค์เลย อันที่ไม่ใช่จุดประสงค์ควรจะเป็นไรนี่ไงคะเธอการพัฒนาเศรษฐกิจของแต่ละประเทศเพื่อให้แข่งขันกันเองจะบ้าเหรอ
ไม่
เขาส่งเสริมความ สามัคคีแกยังจะพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อแข่งขันกันเองเหรอใช่เหรอ มันใช่เหรอมันไม่ใช่ดิแล้วโจทย์ถามอะไร
สามข้อใดไม่ใช่จุดประสงค์
จะถามไม่ใช่ จะถามไม่ใช่ไม่ใช่เหรอแก ใช่ป่ะถ้าไม่ใช่คนตอบข้อไหน
สี่
อูแกอ่านโจทย์ไม่ดีใช่ไหมแกบอกฉันเดี๋ยวนี้แต่เล็กยันโตเตือนเรื่องการอ่านโจทย์ให้ดีๆแล้วนะอุ่นใช่ไหมลูก
เออ
27ถูกหรือผิด
ถูก
27ถูกเอาผ่าน28ถูกหรือผิด
ผิด
ผิดเหรอหนูตอบข้ออะไรตอนแรก
สี่
หนูตอบข้อ4เหรออ่ะไหนดูซิ จากข่าวการขาดสภาพคล่องทางการเงินของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยข้อใดกล่าวอย่าง ข้อใดกล่าวถูกต้องมากที่สุด 1. เป็นธนาคารที่ให้บริการเฉพาะผู้นับถือศาสนาอิสลามใช่เหรอ ธนาคารอิสลามไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเฉพาะผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนะ ชาวพุทธอย่างเราเราก็เข้าไปได้ แต่จริงๆแล้วอ่ะการที่ขาดสภาพคล่องอ่ะก็คือจริงๆแล้วธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเป็นธนาคารที่ไม่หวังผลกำไร มันไม่เหมือนกับธนาคารไทยพาณิชย์บางที่ ถูกต้องไหมอย่างแม่หนูทำกรุงไทยใช่ป่ะกรุงไทยก็เป็นรัฐวิสาหกิจที่เป็นมีรัฐบาลอยู่ด้วยถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นอิสลามก็จะคล้ายๆกับธนาคารกรุงไทยจะไม่เหมือนกับกสิกรกรุงศรีอะไรพวกนี้โอเคนะเพราะฉะนั้นการขาดสภาพคล่องอะค่ะ ก็เกิดจากเพราะธนาคารไม่หวังผลกำไร ผลกำไรก็คือมีดอกเบี้ยให้ค่อนข้างสูงดอกเบี้ยเงินฝากอะค่อนข้างสูงเลยบางธนาคารจะต่ำกว่าเพราะฉะนั้นต้องตอบข้ออะไร ข้อ1นะคะ ต่อจ้า129ถูกไหมจ้า
ผิด
ผิดตอนแรกเธอตอบข้ออะไรล่ะจ้า
สาม
3เหรอจ้าโอเค เธอเขาต้องการอะไรของเธออะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เธออ่านโจทย์ดีไหม อ่านโจทย์ดีไหมลองอ่านลองเลือกดิอ่านโจทย์ดีๆแล้วลองเลือกใหม่อีกรอบนึงสิถ้าเลือกใหม่ได้จะเลือกข้ออะไร ถ้าเลือกใหม่ได้ หากมีโอกาสเลือกเธอจะเลือกข้อไหน หนูบอกว่าหนูจะเลือกข้อ 1ใช่ไหมข้อ1ก็ยังผิดอยู่ดีค่ะก็ยังผิดอยู่ดีมาดู ข้อใดไม่ใช่ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของทวีปแอฟริกาที่มีต่อไทยหนูบอกว่าอะไรโอ้ยแอฟริกามันจะมาสู้อะไรเราได้เหรอเนี่ย กระทบต่ออัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในการส่งสินค้าออกของไทยเกี่ยวปะ ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว แต่เขาบอกว่าไม่ใช่มาดูกระทบต่อการคือแอฟริกาค่ะหนูลองนึกสภาพนะแอฟริกาค่ะ สภาพมันจะเหมือนกับประเทศไทยย้อนหลังไปเพราะฉะนั้นทรัพยากรเขาเยอะไหม ทรัพยากรยังเหลือเยอะอยู่ถูกต้องไหมถูกต้องไหมถ้าสมมติว่ามีคนมาซื้อของที่แอฟริกาเยอะๆอ่ะมันส่งผลไหม มันส่งผลถึงไทยไหม ก็ถึงอยู่แต่โจทย์ข้อนี้ต้องการ ไม่ใช่ ใช่ป่ะถ้าไม่ใช่ต้องตอบอะไรคะนี่อันที่ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยคือ การเมืองค่ะ ใช่ป่ะไม่เกี่ยวเลยคือการเมืองเพราะฉะนั้นตอบข้อ4นะคะคุณ ต่อ130ถูกหรือผิดคะคุณ
ผิด
ผิดตอนแรกหนูตอบข้ออะไรคะ
สาม
3เหรอ3 3หนูผิดเธออ่ะถ้ามีโอกาสเลือกลองดูนี่ขออะไร
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะคุณไม่ใช่ เธอไปบังอาจเป็นใช่อีกหรือเปล่า ข้อใดไม่ใช่สาเหตุของการเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง
สี่
ฮะ
สี่
สี่ไหมสี่ไหมก็ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องตอบข้อ
สอง
2สิคะ อันนี้คือไม่ใช่ โอเคไหมไม่ใช่ โอเคต่อนะ ต่อนะ31หนูถูกหรือผิดคะ
ผิด
ผิดผิดเพราะหนูตอบข้ออะไรตอนแรก
สี่
4อ่ะโอเค4มันผิดนะคะมาอีกแล้วหนูอ่านโจทย์ดีๆนะ เขาให้หนูดูตรงนี้นะสังเกตดูนะโจทย์ของนายร้อยตำรวจแต่เขาจะมีค่อนข้างแบบเนี้ย เยอะอยู่นะอ่ะถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นมันเกี่ยวกับความรอบคอบไหม เกี่ยวนะดูเหมือนกันนะเกี่ยวนะดูเหมือนกันอ่ะลองอ่านโจทย์ดีๆอ่านช้อยดีๆสิคะถ้ามีโอกาสเลือกใหม่หนูคิดว่าหนูควรจะเลือกข้อไหนอีกรอบหนึ่งข้อใดไม่ใช่ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับสหภาพยุโรป ไม่ถูกต้องสหภาพยุโรปค่ะสหภาพยุโรป อืม
สาม
สามผิดตรงไหน
สาม
ผิดตรงไหน
หนึ่ง
บัตเซลอ่ะกรุงบัตเซลอ่ะมันไม่ใช่เยอรมันแต่เป็น เบลเยียมค่ะ โอเคป่ะเพราะฉะนั้นตอบข้ออะไร
สอง
ข้อ3อันที่ไม่ถูก132ค่ะ ถูกผิด
สี่
ผิด132เธอผิดใช่ไหม แล้วถ้าเธอมีโอกาสเลือกเธอจะเลือกข้อไหน
สอง
เป็นไงนะคะ32ถ้ามีโอกาสเลือกหนูว่าหนูจะเลือกข้อ132ใช่ไหมไหนดูซิ ถ้าเลือกใหม่หนูจะเลือกข้ออะไรนะข้อ3เหรอ
เออ
3 3 3หนูบอกหนูจะเลือกข้อ3ไหน จากข้อความดังกล่าวหมายเลขหลังข้อความใดกล่าวผิดไปจากความเป็นจริงไหนดูซิเมื่อวันมาฆบูชาที่ผ่านมานั้นตรงกับวันพฤหัสที่1มีนาคม2561ซึ่งเป็นวันแรม15ค่ำเดือน4
ตอบ
อเจ้ากาลเกตได้ <laughs> อเจ้ากาลเกตได้ไปร่วมเวียนเทียน กับคุณพี่หมื่นพร้อมทั้งถวายผ้าไตรจีวรแด่พระสงฆ์
สี่ได้เลย
อะฮะ
สี่ได้เลย
อะไร
สี่ได้เลย
ดีสิได้ไหมเอาก็บอกว่าถ้ามีโอกาสเลือกใหม่จะเลือกข้อไหน
สี่
หนูจะเลือกเป็นข้ออะไรนะคะ
สี่
ข้อ4อ่ะโอ้ยผิดซ้ำผิดซาก ข้อ2ค่ะ เธอวันมาฆะ วันมาฆะ จับโอ้โหวันมาฆะโดยมากจะเป็นวันขึ้นทั้งนั้นเลยไม่ใช่เหรอ ฮะวันมาฆบูชาโดยมากเป็นวันขึ้นไม่ใช่เหรอเธอ จำวันได้ไหมเนี่ย จำวันสำคัญทางศาสนาได้ครบหมดมั้งยังเนี่ยหรือลืมไปหมดแล้ว
น่าจะ
น่าจะอะไร
ลืม
โอ้โห วันสำคัญทางพุทธศาสนาแกดันลืมมันน่า เบิร์ดกะโหลกไหม ฮะเฮ้ยจริงๆจริงๆไอ้พวกเนี้ยหนูน่าจะได้คะแนนเต็มๆหมดเลยนะใช่ป่ะ วันสำคัญของหนูที่รู้คือวันอะไรวันมาฆะวันมาฆะวันมาฆะเป็นวันอะไรอ่ะความสำคัญก็คืออะไรคะวันมาฆะ
ขึ้น15เดือน
หืมวันมาฆะคือบูชาใน
อ่า
อะไร ในอะไร
ไม่รู้
โอ้ยอีก <laughs> อ่ะมีสมุดไหมหรือจะจดใน iPad ก็จดไป โอ้ยไอ้นี่บางอย่างอ่ะบางอย่างที่ควรได้คะแนนเยอะๆแกก็เอาคะแนนเยอะๆไปบ้างเหอะอุ่นเอ้ยใช่ไหมคะ เนาะตักเตือนในหมู่ของพระสงฆ์ ตักเตือน ในหมู่ พระสงฆ์นะคะในหมู่พระสงฆ์ในหมู่พระสงฆ์ ความสำคัญมีนะคะเพราะฉะนั้นจำความสำคัญเอาไว้ด้วย ต่อได้ยัง ต่อได้ยัง นะ ต่อเฮ้อะ เร็ว55แล้ว เดี๋ยวฉันจะสอนจำนวนเชิงซ้อน
เป็นไง
แต่ยัง
แล้ว
เพราะว่าหนูจะต้องเรียนจำนวนเชิงซ้อนกับพี่เขาด้วย แล้วพรุ่งนี้ไม่เจอกันมาเจอกันวันเสาร์เพราะฉะนั้นอีกข้อสอบอันนี้อ่ะหนูเอาไปทำได้นะคะโอเคไหมคะ ข้อสอบที่ให้อ่ะทำนะยะ ต่อได้ยัง
ครับ
ต่อเฮ้อะต่อนะ
ครับ
อันที่7จ้ะวันที่7วันที่7เขาเรียกว่าวันเท โว โรหะ นะค่ะ วันเทโร วันเทโวโรหณะ เป็นวันไหน
เนี่ย
ก็ยินวันออกพรรษาเลยลูกวันออกพรรษาก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้า เสด็จ ลงมาจากเทวโลกไงลูกจำได้ไหมที่วัดพระบาทไงวัดพระบาทอ่ะ มีตักบาตรดอกไม้อ่ะดอกเข้าพรรษาลูก เคยไปเที่ยวป่ะ
ไม่เคย
เทวโลก พระพุทธเจ้าทรงเสด็จกลับมาจากเทวโลกหลังจากที่ไปแสดงธรรมให้กับพระมารดา โอเคเปล่า
ครับ
ต่อ ความสำคัญของวันต่อไปวันที่8วันที่8นะวันที่8คือรู้อยู่แล้วเจอกันทุกปี บ่อยด้วย แทบจะทุกเดือนด้วยวันธรรมะ สวนะ วันธรรมสวนะคือวันอะไร เฮ้ยวันธรรมสวนะคือวันอะไร
วัน ทำบุญ
วันพระ
นะครับ
วันพระไงไอ้นี่วันพระวันพระนะคะวันพระวันพระโดยมากจะมีเป็นวันขึ้นกับวันแรมเดือนหนึ่งจะมีอยู่ประมาณ 1 2 3 4นะเดือนหนึ่งมีทุกสัปดาห์เลยมีทุกสัปดาห์เลยเดือนหนึ่งก็จะมีประมาณเดือนหนึ่งนะคะจะมีประมาณ1-4 วัน ลองขึ้นไปดูลองเข้าไปดูปฏิทินก็ได้โอเคป่ะอ่ะโอเค จำได้ยัง จำไม่ได้ แต่ก็เอายัดแยกเข้าไปในหัวบ้างโอเคไหมลูก โอเคไหม อ่ะมาต่อให้ออกหน้านี้นะออกได้ยัง อ่ะ
งง
ได้ยัง
ครับ
ได้นะโอเค ปึ๊บอันนี้ต่อค่ะ แป๊บนึง ปึ๊บมา อันนี้รู้แล้วนะอันนี้รู้แล้วนะว่า คนตอบข้อไหนข้อ2เนาะข้อ2เนาะ อ่ะต่อจ้ะ33หนูถูกหรือผิดจ้ะ133หนูถูกหรือผิดจ้ะ
ผิด
ผิดเหรอถ้ามีโอกาสเลือกใหม่จะเลือกข้อไหน
อืม สอง
ฮะ
สอง
ถ้ามีโอกาสเลือกใหม่จะเลือกข้อ2นี่คือมีโอกาสแล้วใช่ไหม
อืม
มีโอกาสแล้วนะ มีโอกาสแล้วก็จะขอเลือกเป็นข้อ2เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะมันไม่เลื่อน อันไม่เลื่อนให้ฉัน ฉันจะลงข้างล่างแกก็133นี่อ่านยังเนี่ยแกเนี่ยฮะอ่านยัง อ่านยัง บอกมาอ่านไหมหรือว่าเลือกเลขที่ชอบไอ้นี่ฮะ บอกมา เลือกเลขที่ชอบไง
ฮะ
อ่านหน่อยดิ โอ้ ตอนแรกหนูตอบข้ออะไรที่ผิด
ข้อสี่
ข้ออะไรนะ
ข้อสี่
ข้อ4มันผิดมันผิดถูกต้องไหมคะหนูก็เลยเปลี่ยนมาเลือกข้อ
สอง
2ข้อ2เกี่ยวกับอะไรเนี่ย
การตักษะ
อริยสัจ4คืออะไร
อริยสัจสี่
อริยสัจ4คือ
อ่า
อริยสัจ4ความหมายมันคือ ความจริงอันประเสริฐกี่ประการโอ้ยอีน้ำอุ่น นะอริยสัจ4คือ
สี่สี่
อริยสัจ4คือ
ห้า
ความจริงอันประเสริฐกี่ประการ
สี่
4ประการมีอะไรบ้าง
เอ่อ มรรค
มรรคอะไรเล่า มีทุกข์
โร
สมุทัย
สมุทัย
อะไรอีก
นิโรธ
นิโรธ
แล้วก็มรรค
แล้วก็มรรค ทุกข์คืออะไร
ทุก ตอบครับ
ทุกข์คือความไม่สบายใจไม่สบายกายถูกต้องไหมคะทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ มีทุกข์ก็ต้องมีอะไรคะ
เออ
ทุกข์คือความไม่สบายความไม่สบาย โอเคไหมคะจดเองนะความไม่สบายสมุทัยคือเหตุแห่งอะไร
หนึ่ง
เหตุแห่งทุกข์ นิโรธอะ
นิโรธ
นิโรธ แนวทาง
การแก้
แก้ปัญหาที่ต้นเหตุแนวทางแก้ไขโอเคไหมคะแนวทางแก้ไข โอเคไหมคะมรรคอะ มรรคคือหนทางอะไรคะ
พ้นทุกข์
หนทางแห่งความ ดับทุกข์เห็นไหมคะหนทาง แห่งการดับทุกข์อ่ะรู้ความหมายแล้วทุกอย่างแล้วลองอ่าน เนื้อหาแล้วคิดดูซิ จากข้อความดังกล่าวตรงกับอริยสัจ4ในข้อใด ปีชาต้องการสอบเข้าโรงเรียนนายร้อยตำรวจแต่ ความอ้วนหรือน้ำหนักตัวที่เกินมาตรฐานของเขาอาจเป็นอุปสรรคแสดงว่าเกิดทุกข์หรือยัง
เกิดแล้ว
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วอ่ะแล้วอะไรต่อ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคดูซิมีข้อไหนบ้าง ดูไหมมีทุกข์ยัง
มี
มีทุกข์ตัวไหนอะ
เอ่อ
ความไม่สบาย
ความไม่สบาย
ทุกข์คือความไม่สบายแต่เขามีบอกหรือเปล่าว่าเขาทุกข์ มีตัวไหน
ของ
มีเหรอ
น่าเป็นความอ้วน
ไม่นี่บอกเหตุไม่ใช่เหรอ บอกเหตุไม่ใช่เหรอ
ครับ
เหตุบอกเหตุเขาไม่ได้บอกว่าปีชาเครียดเลยเขาบอกปีชาเครียดป่ะ
ไม่
เปล่าเพราะฉะนั้นมีทุกข์ไหมอะ
ไม่มี
ไม่มีแต่มีอะไร
มี
มีสมุทัยไหม
มี
สมุทัยคืออะไรเหตุแห่งทุกข์เหตุแห่งทุกข์เหตุแห่งทุกข์ที่จะสอบไม่ผ่านคือน้ำหนักที่มันอ้วนถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นมีสมุทัยไหม
มี
มีไหม มีสมุทัยแล้วอ่ะดู มีนิโรธไหมนิโรธคืออะไรเมื่อกี้บอกแล้วนิโรธคืออะไร
แนวทางการแก้
แนวทางแก้ มีไหม นี่ไง
มี
โอเคไหม โอเคไหมคะ
อ่า
แล้วก็หนทางการดับทุกข์ก็คือนี่ หมายมีอย่างนี่ลดน้ำหนักได้ไหม
ลดได้แล้ว
เพราะฉะนั้นตอบข้อไหน แกถูกแต่แกก็ต้องรู้สิว่ามันคืออะไรยังไงใช่ไหม ต่อมา134ถูกหรือผิด
อ่า 134ถูก
134ถูกอ่ะผ่าน135ถูกหรือผิด
ผิด
135ผิดเหรอ นิติกรรมในข้อใดที่ผู้เยาว์ไม่สามารถใช้สิทธิ์กระทำได้ ผู้เยาว์ไม่สามารถกระทำได้ หนู ตอบข้อไหนนะตอนแรก
สี่
4เหรอถ้ามีโอกาสทำไม่ได้นะคะไม่สามารถใช้สิทธิ์กระทำได้ ลองเลือกสิ หนูรู้ความหมายของผู้เยาว์หรือเปล่าลูกผู้เยาว์คืออะไรคะ
ก็เด็กอายุไม่ถึง
ไม่ถึงกี่ขวบ
18 ปี
ตามกฎหมายนะ
20 20
ตามกฎหมาย20สิเป็นบุคคลที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะโดยมีอายุไม่ครบเท่าไหร่คะ
20
20และไม่ได้สมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
เอ่อ สาม
อะ
สาม
สามเหรอ สาม ถ้าหนูเลือกใหม่ได้หนูจะเลือกสามใช่ไหมหนูจะเลือกข้อสามอ่า ถามว่า เขาถามว่าทำไม่ได้ใช่ปะ เด็กชายพงศธรนำเงินไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์ที่ร้านขายมอเตอร์ไซค์ ผู้เยาว์ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้เหรอผู้เยาว์ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้ ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ ซื้อเดี๋ยวดูนะ อันนี้มรดกได้อยู่แล้วถูกต้องไหมมรดกได้ ได้สร้อยทองคำจากบ้านนางสาวโดยเสน่หามีสิทธิ์ที่จะได้ถูกต้องไหมบัตรประชาชนทำได้ตั้งแต่อายุกี่ขวบแล้วแก
เป็น
เออ ใช่ป่ะเพราะนั้นใช้ได้นั้นที่ไม่ได้ไม่เป็นไรนี่
สาม
ถูกต้องไหมเจ้าอ่านไม่ดีจริงๆช้อยมันช่วยอยู่แล้วไหม
เออ
ใช่มันช้อยมันช่วยอยู่แล้ว36เธอ136เธอถูกหรือผิด
136ผิด
ผิด ถ้ามีโอกาสเลือกใหม่เธอจะเลือกอะไร เขาบอกว่าข้อใดไม่ใช่นะคะ ข้อใดไม่ใช่การกระทำความผิดที่เรียกว่าละเมิดค่ะละเมิด มันข้อสอบสังคมนี่เป็นเกี่ยวกับกฎหมายค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ย
น่าจะเป็นสอง
ฮะ
สอง
ละเมิดคือการกระทำโดยจงใจนะคะหรือประมาทเลินเล่อต่อคนภายนอก เขียนนะเขียนนะ สวัสดีค่ะ จ้า จ้า เดี๋ยวเอาของไป เขียนความหมายไปด้วยว่าละเมิดคืออะไร
สี่
เขียนความหมายคำว่าละเมิดไปยัง
หนึ่งร้อย
เขียนแล้วนะคะเขียนแล้ว
สี่
เพราะฉะนั้นถ้าเลือกใหม่ได้จะเลือกข้ออะไร
สี่
สี่เหรอ สี่สี่สี่ก็ยังไม่ใช่อยู่ดีอะแก <laughs> ข้อใดไม่ใช่การกระทำที่ความผิดที่ ข้อใดไม่ใช่การกระทำความผิดที่เรียกว่าละเมิด ละเมิดตรงไหนเนี่ย สมศักดิ์ขับรถยนต์ไปชนจตุรงค์ได้รับบาดเจ็บระหว่างไปส่งของมันละเมิดตรงไหนแก
อ๋อ
มันละเมิดตรงไหน
ไม่ใช่
ฮะนี่ละเมิดนี่หลอกขาย
เ
เอ้ยไม่ใช่เขาบอกว่าไม่ใช่ใช่ไหมเขาบอกว่าไม่ใช่อันนี้ใช่ละเมิดความปลอดภัยของคนอื่นอันนี้ใช่ ใช่ อันที่ไม่ใช่อันนี้ ฉ้อโกง หลอกให้ไปขายฉ้อโกงแล้วก็หลอกนี่ไงหลอกว่าทองคำอะไรคะปลอมเอาทองคำปลอมไปขายแล้วหลอกว่าเป็นทองคำแท้ โอเคป่ะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ละเมิดแต่เป็นการฉ้อโกงฉ้อโกงนะคะเพราะฉะนั้นตอบข้อ2โทษ ฉันอธิบายพลาด37ของเธอถูกหรือผิด
ถูก
ถูกโอเคผ่าน38
ถูก
ถูก139
ถูก
139ก็ถูกด้วยโอ้โหเยอะ140
ผิด
ผิดถ้ามีโอกาสเลือก จะเลือกข้อไหน
สี่
สี่ไม่ใช่ค่ะ ฮะ สามสิ สาเหตุสำคัญของสงครามเกาหลีเป็นมูลเหตุให้ประเทศเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ไม่สามารถรวมเป็นประเทศเดียวกันได้จนถึงปัจจุบันคืออะไรนี่ความขัดแย้งทางด้านการเมืองและเศรษฐกิจเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เกาหลีเหนือเป็นคอมมิวนิสต์ถูกต้องปะเออเกาหลีใต้เป็นประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นความแตกต่างค่อนข้างเยอะไหม เยอะเพราะฉะนั้นตอบข้อ3นะจ๊ะ